สารพัดเพื่อน วันนี้ เราอยู่กับคนที่เฮี้ยนกว่ากระสือเพราะนี่คือยายป้าตือคุณจะบ้าตาย แลบลิ้นด้วยลิ้นจะออกแบบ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 
กระสือเป็นตัวหอยทำไมมีหอยก็ต้องมี
เยอะเล็กดำทำไม่คันก็ไม่ใช่หมอย
ก็ไม่ใช่หอย
ถูกไหม
ถูกไหม
เพลงใหม่แล้วเนี่ย
เพลงใหม่โอ้โหโย
เพราะเพลงที่ออกมาล่าสุดคนเขา cover กันเป็นแสนล้านอันนะป้า
คือเพลงอันนั้นนะมันไม่อยากคือจริงๆไม่ได้อยากออกเพลงนะคืออย่าเรียกว่าเพลงพูดไปไม่ได้มันไม่ใช่เป็น music ไม่ใช่เป็นเพลงมันคือ
เออ
sound ที่มันบำบัดคือเป็นคนที่ advance มีความเป็นอัจฉริยะในการร้องเพลง
โทษนะตั้งแต่ที่สัมภาษณ์มา
เนื้ออยู่ไหน
ได้ความว่า <laughs> ป้าหนูอยากรู้การที่ป้ามาเนี่ยมันไม่ใช่การที่ป้าจะมาบอกเรื่องราวของไมโครโฟนหรือเรื่องราวของอะไรใดๆที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติเราคนอยากจะรู้เรื่องของป้าว่าป้าตือคือใครทำไมเขาถึงครอบคลุมทุกสื่อ
<laughs> เนื้ออยู่ไหน ว่า พูดได้เลยพูดได้แบบว่า
ก็เห็นพูดตลอดนะ
เอ๊ะเมื่อกี้พูดแล้วเหรอ
<laughs> พูดว่า
พูดได้เต็มปากว่า
เออ
จริงๆไม่ได้อยากจะมีอะไรเลยอยากจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่สุดแต่พอดีแบบว่าพอดีผมลิขิตมันด้านสักพา
เด้งเด้งเด้ง
<laughs> เข้าใจยัง
เข้าใจมันพัดพาให้มันเป็นเหมือนกับว่าไอคอนถูกไหม
ถูกคือไอคอนสยามก็อยู่ตรงแบบว่าเวิ้งน้ำ
ไม่ใช่ ไอคอนแบบมาดอนน่าไอคอนแบบอีแก่แห่งประเทศไทยคือป้าตือ
ขอโทษนะคะถ้าคุณจะพูดคำว่าอีแก่ดิฉันขอฟ้องร้องเจอกันที่ศาลดิฉันคือเน็ตไอดอลวัยเกษียณค่ะ
มันเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ยุคของผู้อาวุโสแล้วป้าคิดเห็นยังไงที่มันนำพามาถึงจุดนี้
คือพูดได้เลยนะคะว่ายุคนี้นะคะมันไม่มีพรมแดนกั้นเพราะว่าตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าตะเข็บชายแดนไม่มีพรมแดนกั้นแล้ว
เกี่ยวอะไร <laughs> ไม่อันนี้หนูอยากรู้จริงๆนะในชีวิตหนูนะป้าอันนี้เข้าเป็นเรื่องเป็นราวนะ
เป็นเรื่องเป็นราวโอเคมึงจะเอาเรื่องกับกูมาไอสัตว์ฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้เอาเรื่องกันไม่ได้ต่อยกันเว้ยไม่ได้เท่อย่างนั้น
อะไรเป็นเรื่องเป็นราวหนูสัญญาว่าหนูจะพูดทุกเรื่องให้เป็นเรื่องเป็นราวมีสาระโอเค
คือ พูดต่อ เรื่องราวมันสาระถ้าหากว่าลูกผิดแผนแปลกไปพูดตาม
ถ้าลูกผิดแผนแปลกไป
ขอให้ลูกตุย
ขอให้ลูกตุย
ณเบาะสีดำ
เดี๋ยวก่อนถ้าลูกกูตุยแล้วกูจะคุยกับใครอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าลูกช้างไม่ใช่ลูกถ้าหนูให้ป้าสั่งอย่างนั้นหนูก็ตายฟรีอะสิ
อ้าวแล้วตกลงใครตุย
ป้าต้องตุยแล้วเอาสมบัติทั้งหมดอะมาให้พวกหนูแจกแจงกัน
มันมึงเอาไปก็ขายไม่ได้ราคาหรอกเพราะของปลอม
แรงมากป้ามันวิบวับเกินไม่หนูอยากจะคือในชีวิตหนูมันมีเรื่องความเครียดอยู่ในหัวสมองเว้ยว่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งอ่ะหนูอยู่ในวัยที่มันน่ารักแบบป้า วางแผนอะไรไว้กับชีวิตป้า
เดี๋ยว ถามอะไรนะอ๋อ
จ้ะ
โอเค
คือหินนะป้าเลี้ยงมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ เลี้ยงมา กุมาร
น้องมีจริงนะ
อ๋อโอเคน้องให้ตอบเลยโอเคได้
น้องให้ตอบนะ
น้องให้ตอบ
น้องว่า
น้องให้ถามว่าคำถามใหม่
<laughs> พอป้าลืม ป้าวางแผนยังไงที่ป้าเป็นสนิทกับพวกกระเทยพวกเด็กๆลูกเด็กเนี่ยเพราะว่า
ไม่ได้อยากสนิทเลยมันทั้งหมดเนี่ยมีผลประโยชน์ค่ะ
มีผลประโยชน์เหรอ
ถูก
ไม่เห็นมีใครได้ผลประโยชน์จากป้าเลยนอกจากหนูได้500ใช้ป้ามารายการอ่ะ
โอ้ตายละ
<laughs> หนูได้500นะหนูถึงให้ป้ามาป้าบอกมึงป้ากูว่างหนูก็บอกว่า
กูขอซื้อรายการมึงหนึ่งเทป
500
ถูกเอาไปเลย
ยายตือควักห้ากู500กูไปซื้อเกี๊ยวซะ
แล้วก็ได้มาออกรายการคือไม่ได้ทำกับปิงปองคนเดียวทำกับทุกๆคนการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราจะต้องลงทุนแบบใช้สอยอย่างประหยัดนี่คือนโยบายแห่งชาติอะ
มีเกี๊ยวกินเลย ไม่รู้นะ <laughs> พยายามเข้าใจนะหุยพอกูคุยกับป้ากูดูเป็นคนมีสติขึ้นมามากเลยอะ <laughs> หนูอยากรู้ว่ามันจริงหรือไม่ที่ป้ามันรู้จักกับยายฝนยายนินิวหรือคนยายอีพวกเจนนี่อีองอีเออพวกแกงฮิวหวีอะไรอย่างเงี้ยเพราะป้าหวังว่าในวันที่ป้าลาจากไปงานศพป้าจะสวยงามและสนุกสนาน
ไม่เคยหวังจ้าทุกวันนี้ไม่เคยหวังเลยว่าพวกนี้จะมีแบบว่ามาดูแลเราตอนแก่
แต่มันจัดดอกไม้สวยนะ
สมบัติทุกอย่างมรดกลงให้ผู้ชายหมดแล้วพวกนี้นี่คือพูดได้หรอ
พูดได้เลยจ้ะไม่ต้องกัก
มันคือโอ้ย
อุ๊ยมันกระดาษมันแรงไปเลยเหรอป้า
มันจะแรงไปมันจะกระดากไปปะ มันคือ
จ้า
ปรสิตที่ต้องใช้ลำโพงคุยกันนะ
ว้า ยมันน่ารักอ่ะ
มาแต่ว่ามึงคิดดูสิคือโดยเฉพาะอีฝนนะเข้าใจปะมันคือปรสิตมัน
ยังไง อ่ะพูดถึงคุณฝนแล้วคุณฝนมีเขาเป็นยังไงในสายตาลูกตือ
เคยได้ยินคำว่าฝนพิษไหม
อ๋อฝนพิษที่เหมือนกับว่ามันผ่านอากาศมันชะเลาะลงมาแล้วตกใส่เราแล้วเราเป็นแผลผุพอง
ถูก แล้วมันจะ กันนะเป็นพิษขนาดที่ว่าผัวที่บอกว่าเป็นผัวฝรั่งที่ไปแบบว่าไปเนปงเนปา
จ้า
จ้างค่ะจ้างไกด์แล้วมาปลอมเป็นผัว
อ๋อ
จริง
คือที่เห็นถ่ายผ่านหลังนั่นไม่ใช่ผัวเขาหรอกนะ
สังเกตดูดีๆไม่มีการถ่าย
จ้า
close up เลยมีระยะโฟกัส
จริง
เอาโฟกัสระยะวิวไกลเป็น silhouette
ใช่ ว้าจริงป้า
จริงโอ้ยพูดไม่ได้อ่ะ
อุ๊ยอันป้าเรื่องจริงมาตีแผ่แล้วมันเคยหลอกเงินป้าได้เยอะที่สุดเท่าไหร่ป้าถึงออกมาตีแผ่แบบนี้
คือ คำว่าหลอกเนี่ยมันดูน้อยไป
ละ
มันต้องใช้คำว่ามันคือพวก
โจรกรรมไหม
มิจฉาชีพนี่คือเป็นคำที่สมมงของมันถ้าอิงฟ้าได้มงกุฎ
จ้า
ฝนก็ควรจะได้คำว่ามิจฉาชีพ
ป้าดูหมดไปเยอะนะป้าถึงแคร์แล้วพูดได้ขนาดนี้
ฝน
ป้าพูดกับเขาได้เลย
ฉันจะบอกเลยว่าบ้านฉันตอนนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่600ตัวนะจ๊ะ
ตัว <laughs> เพื่อที่จะจับตา
ถูกมีอีกอันหนึ่งอยากจะขอเตือนเตือนได้ไหมอะพูดได้
มาได้เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราเตือนเด็กเหล่านี้ได้
รายการ อยากจะเตือนแบบว่าไฮโซเซเลบทั้งหลายที่อยู่ในเมืองไทยฝนนะชอบปลอมตัวเป็นไฮโซเกฟ
จ้ะ ว้ายทำไมป้าถึงเห็นเลยอย่างนี้ใช่มันแน่เลยฉันรู้
คือส่งมันมาส่งอย่าง bad sad อย่างบอย
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เธอคนดูต้องรู้ด้วยอ่ะคือเธอต้องว่างนะที่ดูเทปเนี้ย
<laughs>
ป้าเพื่อนฝูงป้าที่อยู่มาด้วยกันทุกวันเนี้ย
เลิกคบหมดแล้ว
ไม่หนึ่งเลิกคบแล้วเขาเสียสิ้นไปกันหมดหรือยัง
บางคนเสียสิ้นคืออันนี้ก็คือ ศิษย์วัดธาตุทอง
หมายถึงว่าเรียนที่วัดท่าทองจริงๆเลยอะนะ
ไม่ใช่เพื่อนตายแล้วเผาอยู่วัดธาตุทองทุกคน
แล้วก็คืออยู่ที่นั่น
ก็เลยอยากเป็นเพื่อนยังโอม
เพื่อที่ว่า
จะได้เป็นเด็กวัดธาตุทอง
และถ้าวันหนึ่งมาถึง
ก็วัดธาตุทอง
จบเราเป็นนักจัดอีเวนต์ระดับประเทศอันดับหนึ่งนะเราต้องเตรียมงานหรือเปล่า
ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเพราะว่าร่างกายนี้บริจาคให้สภากาชาดไปแล้ว
และยังสดใสนิ่งอยู่เลยด้วย
ถูกต้องสภากาชาดบอกว่าร่างนี้จะเป็นร่างที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแบบว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวเราคือเราแบบว่าสละแล้วซึ่งกิเลส
ที่สุด เหรอแล้วด้วยความงดงามของงาน
สละแล้ว
สละแล้วด้วยกิเลสเต็มไปด้วยกิเลสมากมายป้าเคยนั่งนับป้าว่าของในตู้เสื้อผ้าป้าถ้ารวมเป็นมูลค่าแล้วอะมันกี่แสนล้านบาท
เอาความจริงนะ
เอาจริงๆเลยเนี่ย
อันนี้คือไม่โกหก ไม่รู้ใช้เงิน10 บาทใช้เงิน100 บาทใช้เงิน10,000กับใช้เงิน1แซ่กับใช้เงิน1 ล้านคือไม่ได้คิดถึงมูลค่าคิดถึงความสุขในการใช้
คิดว่าจะจอยก็จอยเลย
ถูกต้องมี N ที่ไหนมีจอยที่นั่นเพราะ enjoy ชอบ N มี N จอยเลยค่ะ
มันต้องเอ็นเยอะนะสมัยที่ป้าเป็น organize อันดับหนึ่งอะมันเวอร์มากนะยุคนั้นป้ากวาดงานทุกงานหมดเลยตอนนั้นมันเป็นยังไงป้าเล่าให้หนูฟังหน่อยสิ
คือยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่ถามว่าแบบเรา เป็น organizer เหรอ
คือมีความ steal อลิสแหละตอนนี้
<laughs> พูดง่ายๆคือการเป็น organizer เนี่ยคือ ถ้าเกลียดใครนะให้ไปเปิดร้านอาหาร ให้ไปเปิดห้างให้ไปทำ organizer
มันเหนื่อยยังไงป้าตอนมันเหนื่อยขนาดไหนมา
ไม่มีคำว่าเหนื่อยไง
อ้าวแต่บอกให้เหนื่อยนะแต่ไม่เหนื่อย ตอนนั้นไม่เหนื่อย
ตอนนั้นไม่เหนื่อยแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าคือมันมีเรื่องที่แบบว่าต้องแก้ปัญหาทุกวัน
นางแบบมันต้องมีเรื่องราวที่มันมากคนมากความ
นางแบบอะเป็นคนโชคดีที่พอนางแบบถ้าแบบว่าเรื่องเยอะปั๊บก็บอกว่าให้กลับบ้าน
ลดนางแบบมันฤทธิ์เยอะขนาดไหนป้าเวลามันลดแล้วอะ
ฤทธิ์ไม่เยอะฤทธิ์ไม่เยอะ ข้อดีของนางแบบในเมืองไทยคือการมี seniority คือเด็กใหม่ก็เคารพรุ่นพี่รุ่นพี่พอมาปั๊บเราก็จะบอกว่าลูกเกดนี่คือน้องใหม่ลูกเกดสอนนะ
ค่ะ เออ
Fashion Week ลูกเกดก็เดินสอนน้องในเต็นท์ ELLE Fashion Week
ก็คือเป็น feel ว่า senior สอนเด็กใหม่
ถูก
แล้วเวลาป้าดูหนังเรื่องนางแบบที่เบนซ์พรชิตาแสดงเนี่ยป้าคิดว่าวงการนี้ก็ฉันก็อยู่มาหมดแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอเอาแก้วป่า
พูดได้เลยว่า ผู้กำกับกับคนเขียนบท โดนจับแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าเหนือธรรมชาติไป
มันเวอร์เกินเหรอถูกไหมหรือไม่ เพื่อความสนุกเพื่อความสนุกมันคือหยิบเรื่องความสัมพันธ์มาใส่ในวงการนี้ถูกไหมมันก็เลยแบบมันก็เลยขยี้
ถูก จริงๆมันไม่มีความเป็นจริงคือ ทุกคนมาปั๊บ มาทำงานทำงานเสร็จแล้วก็ช่วยกันทำงานเป็นทีมเวิร์กทุกคนน่ะก่อนทำเขาก็จะต้องมีสมาธิในการนั่งทำงานกันมันอยู่กันแบบครอบครัว
หรือป้าทำให้คนไม่ดื้อเพราะป้าคุมเข้ม
เวลาซ้อมเข้ม
เออ
แต่เวลาพอ action ไปเลยลูกไหลงานไหลต้องมางานไหลพัทยาต้องมาเลย
จอย ต้องมา feel งานไหลงาน joy เขาให้เธอเข้มเธอเข้มจะให้เธอแรดเธอแรด
ถูก เธอจะเดินผิดคิว improvise เลยลูกเพราะว่าการแสดงไม่มีใครรู้อยู่มีหน้าที่ทำให้เสื้อสวยที่สุด
แล้วกว่าจะมาเป็นอันเนี้ยมันหนูก็จะมาเป็นดาราอย่างงี้ใช่ปะหนูเป็นอีแม่ค้าขายของบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยแล้วก่อนเป็น organize อ่ะหนทางของป้าตั้งแต่ตอนเด็กยังเล็กอะป้าไปยังไงอะป้ามาหนทางนี้ได้ยังไงจนมาเป็นรุ่นใหญ่อะ
คือมันเป็นคน ก็จะพูดได้เหรอ คือจริงๆแล้วเป็น
แอบแอนะ
คนที่สวยตั้งแต่เกิด
จริงอันนี้คือประจักษ์
โอปอเนี่ยถึงขั้นพูดบอกว่า โอปอกระตือเนี่ยเป็นคนโชคดีด้าน พันธุกรรมเพราะเราถูกหวยด้านพันธุกรรม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่ไต่เต้าจากจุดไหนมาจุดนี้
คืออยากอวด
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่มันมายังไงไงหนูอยากรู้ว่าย้อนไปเมื่อป้าตือยังเป็นแบบน้องน้องตือมันทำอะไรมาป้าตือส่องพระไหมหรือว่ายังไง
ไม่เคยแบบว่าอยากจะเป็นอะไรเลยในชีวิตนี้อันนี้พูดตรงๆในชีวิตไม่ใช่
คือบ้านร่ำรวยอยู่แล้วไหมคะป้าหรือไง
คือบ้านก็ไม่ได้เรียกว่าร่ำรวยก็คือบ้านก็เป็นคนชั้นกลางคือ
ออกสาวได้ไหมออกสาว
ออกสาวตั้งแต่เกิด
แต่ว่าไม่ถึงกับว่าจะเป็นปอยตี
ไม่ก็เป็นแบบว่าเป็นก็อย่างนี้ตลอดก็เป็นอย่างนี้คือเตี่ยเนี่ยเขาก็แบบคือที่บ้านเนี่ยที่บ้านก็เตี่ยเขาก็จะทำก่อสร้างเขาทำร้านขายอะไหล่เขาก็ขายทำโรงไม้ทำก้านธ
อ่า รูวยนะรวยแล้วล่ะ
ป ขายอิฐขายปูน คือก็ไม่ได้รวยไม่ได้รวยบ้านเรา
แล้วเราเป็นลูกคนเดียวไหมลูกตือลูกคนเดียวไหม
เป็นลูกคนเล็กเตี่ยเขาก็ไม่ได้แคร์เพราะเขาก็รู้สึกว่าเราเกิดมาครอบครัวก็สบายแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็ต้องทำไหมความขยันมันไม่เคยทรยศเราอะจ้ะ
ทำอะไรมาบ้างอะป้า
ทำทุกอย่างเลยค่ะอันดับแรกคือจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้
แค่อยากรู้ว่าอยากออกไปจากกรอบอยากฝึกพูดภาษาอังกฤษให้ได้เพราะว่าอยากโลกมันแคบเกินไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อยากพูดภาษาอังกฤษได้ก็หาผัวฝรั่งอยากจะทำงานที่ห้างเซ็นทรัลก็ไปเบิร์นไปบอกไปขอสมัครเขาแล้วบอกพี่หนูอยากจะขอสมัครทำงานที่เซ็นทรัลก็ไปสมัครงานกับคุณ
เออ เออ ในแผนกของ
display ก็ไปขอคุณสุทธิธรรมทำจบ
ขอรุ่นใหญ่เลยแล้วก็ทำ display เลย
ก็คือ เล ยแล้วเขาบอกว่าทำวันไหนบอกทำพรุ่งนี้แล้วเขาบอกเอาเงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ไปเรียนหนังสือก็ไม่ได้อยากจะไปเรียนเลยก็ไปสอบกับเพื่อนแล้วไปสอบติดอยู่คนเดียวก็ทำยังไง
ป้าตือเรียนที่ไหน
เรียนถาปัตย์ที่เชียงใหม่แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือเรียนไปจบพอเรียนจบปั๊บเอาของทุกอย่างวางเลยไม่ทำต่อคือใจไม่ได้ไปสายนี้แต่ว่าเตี่ยมีก่อสร้างก็ต้องไปทำก่อสร้างกับเตี่ย
ให้เขารู
ให้เขารู้ว่าเรียนไปนะเพราะเตี่ยทำก่อสร้างทำตึกขายที่ลำปางใช่ปะแต่จริงๆแล้วคือไม่ได้อยากทำอะไรเลยอยากมีผัวและหาผัวรวย
้ แม้ว่าเราจะรวยอยู่แล้วในใจลึกๆเราก็อยากจะมี
คือแม่ได้กล่าวไว้ว่า
สุนทรพจน์ของแม่
อย่าหา
ทำ
ผัวที่เป็นลูกคนรวย
เพราะ
ให้เอาพ่อมันเลย
ย้อนไปที่เรื่องออร์แกไนซ์เคยเจอซุปตาเรื่องเยอะไหมย้อนไปอีกเหรอ
มึงจะถามแล้วอะไรอ่ะเดี๋ยวขำๆ
เออ แล้วตอนที่เขาร้องเพลงฉันขอเรียกว่ารักอะเราหรือขำไหมตอนนั้นคือตอนแผงฤทธิ์แล้วยังแล้วเขาก็ไปซบแกมมี่
คือตอนนั้นน่ะตอนนั้นเนี่ยเอาพูดตรงๆว่าน้องก็คือโอเดตใช่ไหมคือโอเดตเขาก็มาเป็นนางแบบเราก็เจอเขาเราก็แบบว่าอ้าวเราก็เอาโอเดตมาชื่อก็แปลกแล้วเนาะโอเดตโอเค
เออ <laughs> คือมันไม่เด็ดเฉยๆเพราะตอนนั้นในประเทศไทยมันมีแค่คดีเด็ดแล้วก็อีกอันหนึงเลยคือโอเด็ด
โอเดตมันไม่ ถูกคือมันตีคู่กันมาเพราะฉะนั้น
เออ <laughs>
ในที่สุดโอเดตก็ไปเป็นเทคโอเวอร์เจ้าของรายการคดีเด็ด
ว้าวใช่มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
<laughs> แล้วก็แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็คนก็จะบอกว่าโอเดตคือลูกรักเราแล้วเราก็บอกว่าใช่คือโอเดตวันก็เป็นคนเป็นเด็กสาวที่พูดตรงๆว่าในยุคนั้นก็ต้องพูดเลยว่า
เออ ยังไง
โอเดตจี๊ดเจิดลูกหมงลูกหมีอะไรเงี้ยโยเยอก็คือ
เออเออเออ
แกงซวบเลย
แก๊งเซ็กซี่
ซวบ
ซวบ
คือแบบมันมากกว่าคำว่าเซ็กซี่มันคือซวบ
คือหันไปทีซวบแล้ว
ถูกเพราะว่ามันเก่งมากมาพร้อมกันแล้วมันสะพรึงเลยจริงๆเขาไม่ได้อยากเป็นนางแบบเขาอยากเป็นนักร้องจริงๆนั้น
แต่ด้วยทรงแล้วก็หน้าเขาว่ามันทำให้เขาต้องไปอย่างนั้นเหรอ
ด้วยทรง คือในยุคนั้นหน้าเขาก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นสเปคของวงการถึงแม้แบบว่าคนบางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยโอเดตมันอย่างงุ้นอย่างนี้แต่ตือไม่ได้นับเรื่องนิสัยอะตือพูดตรงๆตือนับเรื่องแค่ว่าบนเวทีทำได้ดีปั๊บตือจบแค่นั้นคืออะไรก็ตามเวลาเราทำงานกับใครทุกคนน่ะคนจะพูดว่าคนนู้นนิสัยไม่ดีอีปิงปองมันสันดานเหี้ยอีปิงปองมันนิสัยเลวมันสันละเลวอีปิงปองมันเป็นคนจังไรอีปิงปองมันเป็นคนที่ไม่เช็ดก้น
จริง ป้าก็จะไม่นับ อะไร จ้ะ
อีปิงปองมันเป็นคนที่แบบขโมยเงินแม่อีปิงปองมันเป็นคน
พอละ เจ็บละ
เหรอ
มันมีอีกไหมถ้าไม่ใช่เบอร์นี่ถ้าไม่ใช่แม่นี่มีแม่อื่นอีกไหมที่แบบว่าแกเอาอีกแล้วเหรอฉันเจออีกแล้วเหรอ
คือถามว่ามีไหมมันมีเยอะมากวงการนางแบบอะ
เออเอาสักหนึ่งเรื่องมาให้ลูกหลานมันนั่งขำสิ
คือแบบไปเดินเครื่องเพชรเดินประมาณ2 ทุ่ม นางแบบหิวข้าวก็ไปสั่งข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำมาให้กิน
แซ่บๆเลยแก
ตอน 6:30 กะว่ากินเสร็จแล้วให้มันใส่เครื่องเพชรมันท้องเสียหมดเลย
ขี้แตกจริงๆอะนะ
แล้วก็บอกว่า ยังไงก็ต้องเดินโชว์เริ่มแล้ว
ห้ามขี้
มัน
ทำยังไงก็คนมันขี้แล้วต้องเดินขึ้นเพชรต้องเดินช้าด้วยอ่ะ โฮโลเดซาลาโฮ
เป็นความสนุกที่แบบสปิริตของนางแบบ
เซตนั้นคือเซต dream team ด้วยมั้ง
<laughs>
เราป้ากินนายแบบมั้งไหมสมัยก่อน
ไม่กินไม่กินในแบบ
โอ้โหนายแบบเสียวสุดๆเลยเหอะเวลาหนูไปงานนายแบบนี้หนูมองแต่อุ้ยทำไมมีคนอย่างนี้อ่ะ
เอาความจริงเลยนะ
โอ้ยอยากกินนายแบบอ่ะอย่างเงี้ยอยากกินอ่ะหนูอ่ะ
เอาความจริง สเปคก็คือคนอ้วน
เลยครับ
ค่ะ
จุ๊บเมงเลย
ปากค่ะ ไม่แต่จริงๆนี่พูดจริงๆชอบคนอ้วน
หมายถึงอ้วนแบบไหนอ้วนแบบโกตีอ้วนแบบหมีหมีเบญชลาทิศหรืออ้วนแบบ
คือชอบคนแบบว่ามีเนื้อมีหนังไม่ชอบคนมีซิกแพคไม่ชอบคนสูงแบบล่ำ
เอาแล้วตาหนวดลินลินกล้ามเป็นมัดมัดมาเซลว่ะ
อันนั้นมันเป็นทวีปอีกเรื่องหนึ่งของฉัน
เสียว อ๋อมันกับโลก multiverse
เขาไม่ได้เป็นโลกของฉันแต่เขาเป็นทวีปของฉัน
แล้วผัวป้าเอาจริงๆแล้วผัวป้าจริงๆเลยเขาอยู่ไหน
ผมเป็นฝรั่งคือเป็นคนชอบฝรั่งไม่ชอบคนไทย
แล้วเขาเป็นคนตาแก่ไหมหรือเขาเป็นตาหนุ่มหรือเขาเป็นวัยเดียวกันหรือเขาเป็นอะไรวัยกับป้าหรือไม่ไง
เสือกกับหวังดีมันเป็นพี่น้องกันเนาะ
<laughs> ใช่อยากรู้อยากรู้อยากรู้ไงอยากรู้
ไม่ต้องรู้
เปย์ไหมล่ะเพราะป้าดูแบบเครื่องพันสถานอย่างเงี้ยป้าการตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เปย์ คือไม่รู้ไม่สบายก็แค่โทรไปบอกว่าเออยูไอไม่สบายเขาก็บอกให้ไปซื้อ Dior กับซื้อ Balenciaga
หมายถึงพ่อซื้อให้เขาเหรอ
เขาซื้อให้
3 วัน 7 วันป้ามีอะไรอุบาทเข้ามาในหัวใจบ้างไหม
ไม่มี คือเป็นคนแบบมาทำงานแล้วพอเข้าบ้านปั๊บก็ไม่ห่อกลับบ้านเป็นคนแบบออกจากบ้านก็ไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยไม่มีทุกข์
ไม่อยากกรีดให้กับเรื่องใด
ไม่รู้จะกรีดไปทำไมกรีด
มีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาในประทับจิตประทับใจไหม7 วัน
เรื่องดีๆเหรอฮะเรื่องดีๆถามว่า
ปิติจังเลยอ่ะ
คือไม่ยึดติดอ่ะพูดตรงๆนะไม่ยึดติด
ดีก็เฉย ป้าไม่ หนูข่มขืนป้านะ แม้จะข่มขืนป้าก็ไม่ค้างหรอ
ไม่ค่ะ มันจะคิดอะไรอะมันคือทุกวันนี้นะคนชอบมาถามว่ามีความทุกข์ไหมก็บอกว่าพี่อย่าโกรธหนูนะยกมือไหว้พี่หนูขอโทษนะหนูไม่ได้กวนตีนเลยนะแต่หนูคุยนะคุยยังไงมันก็ไม่เจอพี่คือก็ใช้ชีวิตที่เหลือสร้างความดีทำความดีวันละหนึ่งข้อก็จบมาพอละกลับบ้าน
ดับไปก็คือดับถูกไหม
ดับก็คือดับแล้วคือ
เกิดชาติหน้าจะไปเป็นอะไร
หินก็ได้อยากให้เกิดไปแล้วก็เกิด
หรือว่าเหตุผลหนึ่งที่ป้าตือใส่แต่ชุดดำไม่ใส่เสื้อส้มเลยเพราะว่ากลัวเหมือนพระ คือตอนเนี้ยก็ปงก็จริงนะ แต่ป้ายังไม่ปงจริงหรอกเพราะว่าป้าโดนรุ่นใหญ่อ่ะเขาเลิกคบกันหมดแล้วทั้งแผงเลย
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ค่ะ
ป้าต้องมาคบกับพวกอีนีเวฝนแล้วก็แก๊งฮิหวีบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย
ก็ของมันหมดอายุอะ
ยังไม่ต้องตอบเดี๋ยวไปตอบที่ห้องนู้นจ้ะ
มันมีอีกเหรออีสัตว์รายการนี้ทำไมอัดทั้งคืนทั้งวันเลยหรือไง
ชีวประวัติไง
เมื่อเฮียรายการเฮียอะไรอะอัดไม่เลิกอัด3 ชั่วโมงแล้วยังไม่เลิกอีดอก
อ่านไปเลย เชิญจ้ะป้าจ๋า
ห้องอะไรคะนี่
ห้องเชือดความเสียวค่ะคุณป้า ป้านั่งเลย อาจากห้องนั้นมันจริงหรือไม่ที่ป้าไปคบเน็ตไอดอลเพราะว่าไม่มีใครคบกับป้าแล้ว
ว่า ไม่จริงค่ะเพราะว่าพูดได้เลยว่าของมันหมดอายุเราจะไปคบก็เสียเวลา
คือไม่กินของบูดไม่สนทนากับนึกออกป้าแบบอีแก่ด้วยกันนี่คือไม่สน
ถู กคืออะไรแก่ๆแล้ว toxic ก็ไม่เอาถ้าเพื่อนคนไหน toxic บางคนเนี่ยคบกันมา40 ปีแล้ว ปวดหัวปั๊บก็เลิกคบ
ไม่แต่ป้าจะไปจัดการเวลาอะไรได้เวลาป้าไปงานวันกงวันเกิดโอคงไอแคร์อย่างเงี้ยวันเกิดอีบงอีบิ๊กอย่างเงี้ยป้าไปแค่1
โอ๊ย
นาทีแล้วป้าก็กลับ
ขอด่าค่ะขอด่าค่ะ
ด่าอะไรล่ะ
วันนั้นไปฉันจะไปแจ้งความแล้วฉันจะบอกเลยว่า
<laughs> แจ้งความเลยเหรอ
ค่าประกันสุขภาพกูจะมาเก็บที่มึงค่ะไปถึงปั๊บฉันก็ไปยืนถ่ายรูปของที่อยู่ในตัวก็พร้อมทิ้งเพราะเตรียมตัวว่ามันเปียกอยู่แล้วต้องโดนสาดน้ำปรากฏไปถึง เอแคร์ถ่ายรูปกับมันหน้า backdrop กีฝนเสร็จแล้ว เอแคร์ก็ตะโกนขึ้นมาว่าปฏิบัติการแล้วก็มีก้อนก้อนหนึ่งวิ่งเข้ามากอดแล้วอุ้มแล้วก็ไปโยนลงในบ่อน้ำ แล้ว มันต่อมา อีมิกมันมีรูปลงว่าอีเอิร์กกอดฉันแล้วกระดูกหัก ซึ่งไม่ใช่จ้าก้นกบกูค่ะ อีนี่ค่ะโยนกูลงไปค่ะก้นกระแทกปูนค่ะ
ขอโทษจ้าในส่วนของการยกคนแก่อุ้มลงน้ำ
กูต้องมานั่งคลึงโวทาเลนอีเมาเจลต้องเข้าแล้วค่ะโวทาเลนอีเมาเจลนี่
<laughs> วัวทาเลนีมาเจลคือต้องวนเลย
ต้องวนเลยค่ะเช้าเย็นค่ะ
นี่ทำเสื้อให้นะเนี่ยเพราะว่าป้าบอกว่าเพราะหนูไม่เห็นป้าใส่ชุดสีอื่นเลยนอกจากสีดำป้าไปบนที่ไหนไว้หรอฮะ
ทำเสื้อ ไม่ได้บน
ทำไมถึงป้าไม่เคยเห็นป้าใส่ชุดสีอื่นเลย
ก็ไม่ชอบสีคือมันขี้เกียจแต่งตัวเป็นคนแต่งตัวไม่เป็น
ชุดเสร็จแล้วจ้าชุดเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวป้าลองใส่หน่อยวันนี้สีเขียวจ้า
ไม่พอใจ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้
เป็นชุดของพยาบาลเก่าที่เขาดูแลคนไข้ <laughs> เลดี้กาก้า ดูเป็นกอมเดกาซอมอยู่
ขอแค่นี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ป้าต้องใส่นี่เข้าไปด้วยเพื่อว่า นี่ไงมันจะได้เห็นสีสันแล้วเห็นป่ะมันก็ไม่ได้แย่ ดูภาพมันแอนนาก็ยังไม่ได้กล้าใส่อย่างนี้เลย
มึง ผ้าแบบนี้นะพูดตรงๆนะไม่ได้
ป้าช้อปปิ้งที่ไหน
ปกติเหรอปกติเนี่ยคือให้เขาเอามาส่งที่บ้าน
เลยเหรอ เนี่ยมันเลิศเห็นป่ะดู cutting มันไม่ใช่งานธรรมดานะเนี่ย
คือเอาความจริงนะเดี๋ยวกันนะ
จ้ะ
คือมันไม่ได้อะชุดอย่างเงี้ย
ช่วยอย่างนี้ต้อง ก็เก๋กว่าป้า ชุดป้าเสร็จแล้วนี่คือครั้งแรกที่ป้าหยิบกรรไกรขึ้นมาตัดเองไม่เคยมีแขกสารแหน่ทำแบบนี้แต่โคตรเท่ครับผมมา โอ้โหป้า ป้ามีช่องทางอะไรให้คนเข้าไปสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับป้าบ้างอะ TikTok หนึ่งแล้ว
มี TikTok มี Instagram มี Facebook แล้วก็มี YouTube แล้วก็มีทุกซิงเกิลก็อย่าพูดเลยอายเขาเกรงใจ
ซิงเกิลไหม <laughs> ชื่อซิงเกิลอะไรเขาเดี๋ยวเด็กมันเข้าไปฟังไง
ฮักหลายแต้วโหลด
วันนี้ขอบคุณป้ามากนะคะที่มารายการสารพัดเพื่อนขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้าจะเจอใครมาที่สารพัดเพื่อนนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่องคลอด
Channel ถูกต้องแล้วก็ Facebook ครอบปิงป่องชานะจ๊ะ
แก ทำไมแบบว่าชื่อช่องดูแบบว่า
ก็ชื่อช่องจริงๆอ่ะ ช่องคลอดนะ
ดูเหวียวมากเลยมึง
มันเวียดเวียนไง
อ่ะแล้ว Facebook คลอดปิงปองซา อะไรก็ตามนะคะบอกเลยนะคะวันนี้นะคะคุณสุภาษิตวันนี้รวยสวยฉาบฉวยไม่รักใครจริงค่ะ
โดยสวยส่ำ โอ้ แฮชแท็กมีมาตลอดทั้งทริปเลยว่ะกูชอบมากขอบพระคุณป้ามากจ้าแล้วเจอกันใหม่ใน
สารพัดเพื
สารพัด เพื่อนไหว้จ้าป้าจ้ากราบจ้า
่อนว่า ไหว้สาต้องมีพุ่มจ้ะ